วันที่ 14 นะครับ เราชำระหนี้ให้บริษัทมหานครนะครับ ที่เราซื้อสินค้าตามใบกำกับสินค้าเลขที่ G21086 นะครับ ยอดที่เราชำระทั้งหมดคือ 586,326 บาท 25 สตางค์20 สตางค์ เนื่องจากเรามีส่วนลดนะครับ ตามเงื่อนไขทางการเงื่อนไขส่วนลดเงินสดเนี่ยนะครับ ได้ 64,446 บาทนะครับ เราชำระโดยจ่ายได้ที่เช็ค 100612 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในโมดูลของนะครับ AP นะครับ AP Account Payable นะครับ เป็นจ่ายชำระหนี้ได้เลยนะครับ เราก็เลือกบริษัทมหานครค้าขายนะครับ ในที่เอกสารที่อันนี้เป็นเลขที่เอกสารของเรานะครับ เป็นกำกับสินค้าก็ไปกำกับนะครับที่ RG 21086 นะครับ ลงวันที่ 14/01/254 เรากดที่ AP list นะครับ เราจะมีหนี้เขาอยู่ 2 บิลนะครับ เราชำระเลขที่บิล G 21086 นะครับ ตามนี้คือยอดที่ต้องชำระนะครับ ทีนี้ตอนชำระเนี่ยเราได้ส่วนลดด้วยนะครับ เรามาหน้าที่ payment นะครับ เราก็ใส่ตรงช่องส่วนลดรับคือ 64,446 บาทนะครับ แล้วก็เราจะชำระด้วยเช็คก็คือ CQ Pay นะครับ เล่ม 01 นะครับ เลขที่ 100612 วันที่ก็คือวันเดียวกันจำนวนเงินนะครับ เราชำระ 586,326 บาท 20 สตางค์ เราไปดู payment ครับว่ามันตรงเท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันแล้วก็แสดงว่าถูกต้อง ลองดู GL นิดนึงนะครับ ก็จะบันทึกแบบนี้มีส่วนลดรับเข้ามาด้วยนะครับเราบันทึกบัญชีครับเรากด save ครับ เพื่อบันทึกบัญชี